สวัสดีครับพี่น้อง พบกับผมชายณัฐวุฒิ คนดง Channel คือเก่าเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับผม พี่น้อง ตอนนี้ก็กำลังสิเกลือน้ำ เกลือฮำ เกลืออาหารงัวเนาะครับเนาะ ครับ มาเกลือกับแฟนครับพี่น้อง มื้อนี้ครับ อยู่ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับพี่น้อง ครับ ฝากติดตามแหน่เด้อครับ ช่องคนดง Channel ครับพี่น้อง ครับ ตอนนี้งัวก็เฮ็ดหน้าปลอไปแล้วเนาะครับเนาะ ถ่ากินครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง การเลี้ยงงัวเนาะครับเนาะ ก็ใส่อาหารงัวครับ ใส่ฮำนำครับพี่น้อง มาเบิ่งเด้อครับพี่น้อง ลมก็แฮงๆ ครับพี่น้อง ปานนี้ก็ยังบ่สมบูรณ์ปานใดเนาะครับเนาะ ครับ ท่งไฮ่ท่งนาคือเก่าครับพี่น้อง ครับ มาแย่งกันกินนะครับ ได้เวลาเกลืองัวก็ต้องเกลือเนาะครับพี่น้อง ครับผม หลานชายผมก็เกลืองัวช่วยผมเนาะครับเนาะพี่น้อง ครับ วัยรุ่นขึ้นใหม่ครับพี่น้อง แต่ใจรักงัวเนาะครับพี่น้อง ครับ เบิ่งเอาเด้อครับ นั่นครับ สุดยอดเนาะครับ มา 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 ใจเย็น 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 กิน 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 เออ คือสิส่งหิวแฮงเนาะตัวนี้ ครับ เฮ็ดหน้าปลอไปแลอยู่พี่น้องเอ้ย ครับ หันมาเบิ่งทางควายบัดนี้ครับพี่น้อง ครับ เบิ่งทางควายเนาะครับเนาะ บัดนี้ครับ ครับ ครับ ควายผมนะครับเนาะ ครับ ปีนี้ก็กำลังท้องครับพี่น้อง ครับ เหลืออีกเดือนกว่าก็ออกเนาะครับเนาะ ครับ ท้องใหญ่แล้วครับ พี่น้อง ครับ หันมาทางนี้นี่บัดนี้ครับพี่น้อง ครับ หันมาทางนี้นี่เนาะครับเนาะ ครับ กำลังกินหญ้าอยู่ครับ ออกลูกไปแล้วครับ ตอนนี้ก็กำลังตั้งท้องอีกเนาะครับเนาะ ครับ กำลังตั้งท้องอีก เพราะว่าผสมกำลังได้ครับ ผสมกำลังได้ 3-4 เดือนเนาะครับพี่น้อง ครับ สำหรับปีนี้ครับพี่น้อง ครับผม บัดนี้หันมาทางนี้เนาะครับเนาะ ครับ นี่กำลังได้ปีหนึ่งครับพี่น้อง ปีน้อยๆ นี่เนาะครับเนาะ กำลังได้ปีหนึ่งครับ อีนี่ครับ ขี้ดื้อครับพี่น้อง เขาแต่สวนครับ ควายตัวนี้ โอ้ ผมต้องยอมครับ ครับ มาตั้งพี้เนาะครับเนาะ มักหยอกกับหมาครับ มักหยอกกับหมาครับ อีน้อยๆ นี่ครับ นี่ครับ ครับ หลังจากอีนั่นออกลูกแล้วนะครับ มันก็กำลังตั้งท้องอีกเนาะครับเนาะ ครับ นี่ละลูกมันครับ ตัวนี้ครับพี่น้อง ต้นไม้เพิ่นก็สิมาเอาครับ ส่วนต้นไม้ครับ ต้นไม้เพิ่นก็สิมาเอาครับ ต้นดู่พี่น้องครับ ต้นดู่ครับ พวกทีมงานพันไม้เพิ่นเนาะครับเนาะ เพิ่นมาซื้อครับ เพิ่นมาซื้อไว้เนาะครับพี่น้องครับ เพิ่นมาซื้อไว้สองต้นครับ ต้นประดู่เนาะครับเนาะ ครับ เพิ่นมาซื้อไว้ เพิ่นก็ตัดกิ่ง แล้วก็ขุดเรียบร้อยแล้วเนาะครับเนาะ ห่อผ้าเรียบร้อยอย่างดีครับพี่น้อง ตัดกิ่งอย่างดีพี่น้องเอ้ยครับ เพิ่นมาซื้อเนาะครับเนาะ ครับ ก็เลยขายครับ เอาไว้กะจักสิเอาไว้เฮ็ดหยังครับ ครับ นั่นต้นหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ต้นหนึ่งเนาะครับเนาะ ต้นไม้งามครับพี่น้อง ต้นไม้งามเนาะครับเนาะ นี่ก็ต้นแคครับ อนาคตบั้นปลายครับ ต้นนี้ อนาคตบั้นปลายนี่ก็เป็นไม้ประดับคือกันเนาะครับเนาะ ครับ ต้นแคต้นนี้ สำหรับนี่ก็หลุมหนึ่งเนาะครับเนาะ ครับ ต้นประดู่ครับพี่น้อง ครับ มาซื้อเอาเนาะครับเนาะ ครับ สองต้นครับ ต้นหนึ่งครับพี่น้อง ครับ ท่งไฮ่ท่งนาก็ลมแฮงๆ ครับพี่น้อง ครับ หันมาทางนี้เนาะครับพี่น้อง คุณพ่อก็กำลังแต่งสถานที่หญ้าแพงโกลาครับ ให้มันเกิดใหม่ครับพี่น้อง กำลังสูบน้ำขึ้นจากห้วยเนาะครับเนาะ ครับ พ่อผมก็กำลังตัดครับ แต่งเกิดใหม่เนาะครับเนาะ พ่อผมก็กำลังตัดครับ ครับผม สูบขึ้นจากห้วยนะครับ ครับพี่น้อง ห้วยตัวนี้สอดไปลงน้ำแม่น้ำมูลเนาะครับพี่น้อง ครับ ห้วยตัวนี้ครับ ก็ดูดน้ำขึ้นมาเนาะครับพี่น้อง ดูดน้ำขึ้นมา ไปลงเนาะครับเนาะ ใส่เครื่องดูดไปครับ ต้นหญ้าแพงกุลาพี่น้องเอ้ย ครับ เลี้ยงเนาะครับเนาะ ส่วนทางนี้ก็ให้รถมาแต่งให้ใหม่เนาะครับเนาะ ย่านน้ำมันไหลลงพี่น้องครับ หญ้าแพงกุลาครับ นี่ก็ตัดแล้วล่ะครับพี่น้อง ครับ ทางพี้ครับ ให้เบิ่งเด้อครับพี่น้อง หลังจากเกืองัวเกือควายแล้วเนาะครับเนาะ ครับ หลังจากเกือควายเกืองัวแล้ว ก็เลยมาหดสวนเนาะครับพี่น้อง ครับ หดสวน หดต้นกล้วยครับ ปลูกต้นกล้วยไว้เนาะครับเนาะ ครับ เลาะสาครับ เลาะบ่อปลาครับพี่น้อง ครับ ครับ เป็ดก็ลอยน้ำอยู่พุ้นพี่น้องเอ้ยครับ ปลูกต้นกล้วยไปเลาะสาครับ เอาเฟืองใส่นำหั่นครับ เอาเฟืองใส่นำครับพี่น้อง ครับ ลมพัดแฮงๆ ครับพี่น้อง ครับ เนี่ย เกืองัวแล้วครับพี่น้อง ครับ เพิ่นมาเลาะเบิ่งสวนครับเนาะพี่น้องครับ พริกถืกเป็ดกินเบิดครับพี่น้อง เหลือแต่ต้นครับ ครับ จักมีแต่จับขังมันได้ไหมครับ เป็ดกินเบิดครับพี่น้อง ครับ แม่ผมนะครับเนาะ ดูแลสวนซอยลูกไผ่ครับพี่น้อง ครับผมพี่น้อง ตอนนี้ผมก็กำลังสิเอาควายไปเข้าคอกนะครับเนาะ ครับ ได้เวลาเอาควายเข้าคอกแล้วครับพี่น้อง เอาควายเข้าคอกก่อนครับ ครับ ตอนนี้ก็เอาเข้าคอกเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ครับ สิได้กลับบ้านบัดนี้ครับพี่น้อง ฝากติดตามแหน่เด้อครับ ตัวใดครับ ตัวนี้แก้มจ้ำ พี่น้องครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาสิกลับบ้านแล้วเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับเอาควายเอางัวเข้าคอก เกลือควายเกลืองัว เกลือแล้วแล้วเนาะครับพี่น้อง ครับ หดสวนก็หดแล้วแล้วเนาะครับพี่น้องครับ ตอนนี้ก็สิเข้าไปในบ้านเนาะครับเนาะ กับเด็กน้อยครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเด้อครับพี่น้องครับ ฝากติดตามนะครับ คนดง Channel คือเก่าครับ ครับ สำหรับโอกาสหน้าจั่งพ้อกันในคลิปต่อไปเนาะครับเนาะ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับพี่น้อง